สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์
จ้า
ตุลากันวันนี้จะมาตัดเล็บเท้าให้คุณแม่ค่ะ เล็บเท้ายาวมากเลยนะคะเล็บมือตัดเรียบร้อยแล้วค่ะตัดยาวมากเลยค่ะ ดูแลคุณแม่หน่อย ตัดเล็บมือเล็บเท้า ยาวเลยค่ะพี่น้องยาวเลยค่ะ เล็บยาวๆเลยมาแม่มา ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องอาทิตย์สุภาพ น้องเตือนใจมาถ่ายทางนี้ก็ได้ไหม อ่ะถ่ายทางไหนก็ได้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ต้องตัดเล็บให้คุณแม่ดูแลคุณแม่หน่อยค่ะ มาเอาเล็บนี้มาทางนี้มาเออแม่มา คุณแม่เล็บยาวแล้วค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะ วันนี้คำพันธุ์ก็จะ ถ่ายคลิป พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะพี่น้อง กิจวัตรประจำวัน ปั๊บ คุณแม่เล็บมือเล็บเท้ายาวแล้วค่ะ ต้องตัดให้คุณพ่อคุณแม่หน่อย ถ้าเราไม่ตัดก็จะ เล็บก็จะเข้าไปในเนื้อเนาะแม่เนาะ ปั๊บ ปั๊บนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะแม่ขาเอียงมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวจะเข้าลึกเกินไป อืมได้แล้ว เล็บคุณแม่ก็จะ เข้ามาในเนื้อเลยเนี่ย ต้องตัดออกตัดออก เจ็บไหมแม่ เจ็บไหมคะ หนูก็พยายามทำเบาที่สุดแล้วเนี่ย อืม อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง เราต้องเอานี้ ดันออกมาก่อน <laughs> คุณแม่ แม่จ๋าแม่จำลูกไม่ได้เหรอ ตัดเล็บให้เราเหลียวเบื้องหน้า มันก็ตัวประหลาดแล้วแม่หนูลูกแม่นะคะ โอเคค่ะ เลิศเลยค่ะ สวยแล้วแม่ปึ๊บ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 เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ค่ะ
จ้าจ้าจ้าโอเคนะ
ขอบคุณเอฟ ซี มากนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะแม่คะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า